คือในโลกเทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยนะครับมีเครื่องมือ AI ใหม่ๆ ออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วเวลาเราไปดูรีวิวเนี่ยเคยรู้สึกไหมครับว่ามันสับสนไปหมดเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงเรื่องความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยมากๆเลยครับ นั่นก็คือการที่เราเผลอคิดไปว่า เออ ถ้าใครเก่ง Windows เนี่ยนะ จะต้องเข้าใจ AI อย่าง Copilot ไปด้วยโดยอัตโนมัติ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเลยก็ได้ครับ น่าจะเคยเห็นกันบ่อยๆ เลยใช่ไหมครับ รีวิว AI ที่แบบต่างกันคนละเรื่องเลย คนหนึงบอกโอ้โห สุดยอด เปลี่ยนโลกได้แน่ๆ แต่อีกคนกลับบอกว่าเฮ้ยยังทำอะไรแทบไม่ได้เลย เรื่องนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่ว่าตัว AI ไม่ดีนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ามุมมองหรือขอบเขตที่คนรีวิวเขาได้ลองใช้นะครับ มันต่างกัน เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาไล่เรียงกันในวันนี้เนาะ เราจะเริ่มจากความสับสนในโลกดิจิทัลกันก่อน แล้วไปดูกันว่าทำไมการเป็นเซียน Windows มันถึงไม่เหมือนกับการเข้าใจ Copilot แล้วไอ้ความเข้าใจผิดเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ จากนั้นเราจะไปดูเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามองภาพได้ชัดขึ้น และปิดท้ายด้วยเรื่องที่ว่าทำไมเรื่องทั้งหมดนี้มันถึงสำคัญกับเราทุกคนครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย ความสับสนในโลกดิจิทัล คือมันมีคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเราได้กินแค่ขอบขนมปังอะแต่ดันไปรีวิวรสชาติของแซนด์วิชทั้งชิ้นซะแล้ว นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจผิดทั้งหมดเลย คือมันเป็นตอนที่คนรีวิวเนี่ยได้ลองใช้ฟีเจอร์ AI แค่เล็ก ๆ ที่ฝังอยู่ในโปรแกรมเดียว อย่างเช่นCopilot ใน Microsoft Word แล้วเขาก็เอาประสบการณ์แค่นั้นนะครับ มาตัดสินประสิทธิภาพของระบบ Copilot ทั้งระบบเลย ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเดียวเท่านั้นเองครับ แล้วเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยครับ นั่นก็คือการเป็นเซียน Windows เนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราจะเข้าใจ Copilot ไปด้วยแบบอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันเป็นทักษะคนละชุดกันเลยสำหรับงานที่มันคนละประเภทกันอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ ดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือทักษะฝั่ง Windows เนี่ยมันจะเน้นไปที่การปรับแต่งระบบ จัดการแอป หรือการใช้งาน OS ให้มันคล่องๆ ใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นฝั่งความเข้าใจ Copilot เนี่ย โอ้โห มันคือเรื่องของการสังเคราะห์ข้อมูลด้วย AI การเชื่อมบริการนู้นนี่นั่นเข้าด้วยกัน หรือไปไกลถึงขั้นออกแบบระบบที่ซับซ้อนเลย เห็นไหมครับว่ามันคนละเรื่องกันเลย เอ๊ะแล้วทำไมสองเรื่องนี้มันถึงถูกจับมาปนกันบ่อยจังเลยล่ะครับ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ไอ้ต้นตอของความสับสนเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ถ้าให้สรุปนะครับ เหตุผลหลักๆ เลยเนี่ยมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยคือการเหมารวมครับ คือไปตัดสินระบบ Copilot ทั้งหมด จากประสบการณ์การใช้ฟีเจอร์แค่จุดเล็ก ๆ จุดเดียว ส่วนอย่างที่ 2 เรียกว่าความเชี่ยวชาญผิดทิศทางครับ คือการที่เราคิดไปเองว่า เฮ้ย ถ้าเราเก่งเรื่องปรับแต่งคอมพิวเตอร์นะ เราก็น่าจะเข้าใจการทำงานของ AI ที่มันซับซ้อนได้เหมือนกันนั่นแหละ มาขยายความคำว่าความเชี่ยวชาญผิดทิศทางกันอีกนิดหนึ่งนะครับ คือมันเป็นความคิดที่ผิดพลาด นึกภาพตามง่ายๆเลย มันเหมือนกับการที่เราคิดว่า คนที่ขับรถแข่งเก่งมากๆเนี่ยต้องขับเครื่องบินเก่งด้วยแน่นอน ซึ่งจริงแล้วมันไม่ใช่เลยใช่ไหมครับ มันใช้ทักษะคนละชุดกันเลย เรื่องการเก่ง Windows กับการเข้าใจ AI เนี่ยก็เป็นแบบนั้นเป๊ะๆเลยครับ เอาละครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะ ในส่วนนี้เราจะมาดูเครื่องมือง่าย ๆ กันครับ ที่จะช่วยให้เรามองทะลุความสับสนพวกนี้ไปได้ แล้วก็เห็นภาพรวมที่มันเป็นของจริงสักที จริง ๆ มี 3 ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ที่จะช่วยให้เราเคลียร์ขึ้นได้ 1 คือลองใช้ตารางเปรียบเทียบดู 2 คือไปดูตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ ในชีวิตประจำวันเลย และ 3 สำคัญมาก คือสื่อสารกันให้ตรงไปตรงมาเลยครับว่า ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันคือฟีเจอร์เล็ก ๆ หรือว่าระบบทั้งหมดกันแน่ นี่แหละครับ ตัวอย่างตารางเปรียบเทียบที่ว่ามันทำให้เห็นภาพชัดเจนมาก ลองดูนะครับ Copilot ที่มันฝังอยู่ในแอปเนี่ย ขอบเขตการทำงานของมันก็อยู่แค่ในแอปนั้นๆ อย่างมากก็ช่วยเขียนเอกสาร แต่พอเป็นระบบ Copilot ตัวเต็มปุ๊บ มันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันได้เลย สามารถสรุปข้อมูลจาก108,009ที่พร้อม ๆ กัน คือเป้าหมายหลักของมันคือการสังเคราะห์ข้อมูล ไม่ใช่แค่มาช่วยงานจุกจิกเล็ก ๆ น้อยๆครับ หรือถ้ายังไม่เห็นภาพ ลองนึกถึงการใช้งานจริงที่มันทรงพลังมากๆ แบบนี้ดูนะครับ สมมุติว่าเราใช้ Copilot ตัวเต็ม เพื่อช่วยออกแบบแผนธุรกิจทั้งแผนเลย โดยที่มันไปดึงข้อมูลมาจากทั้งอีเมล ไฟล์เอกสารต่างๆ แล้วก็ข้อมูลจากเว็บไซต์ มาวิเคราะห์พร้อม ๆ กันในทีเดียว แบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่เวอร์ชันเล็ก ๆ ที่ฝังในแอป ไม่มีทางทำได้เลย ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับก็นำมาสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ การเป็นผู้เชี่ยวชาญ Windows มันไม่เท่ากับการมีความเข้าใจใน Copilot นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเลยครับ แล้วทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญล่ะ คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการดูรีวิวเทคโนโลยีแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัล หรือที่เราเรียกกันว่า Digital Literacy ซึ่งในยุคนี้บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆครับ มันมีคำเปรียบเทียบอันนึงที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันเหมือนความแตกต่างระหว่างสนามจริงกับสนามจำลอง ถ้าเราไม่อธิบายให้มันชัดๆ เนี่ย คนก็จะพากันคิดว่าของจำลองอ่ะคือของจริง คำเปรียบเทียบนี้มันสะท้อนได้ดีมากเลยครับว่า นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องซอฟต์แวร์แล้ว แต่มันคือการที่เราต้องฝึกฝนตัวเอง ให้มองเห็นความแตกต่างระหว่างของสองสิ่ง คือเครื่องมือที่มีความสามารถจำกัด กับแพลตฟอร์มที่มีศักยภาพที่แท้จริง และมันกว้างกว่านั้นมาก เพราะฉะนั้นความสามารถในการแยกแยะสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เรามีเกราะป้องกันส่วนตัวเลยครับ เป็นเกราะที่ช่วยปกป้องเราจากข้อมูลที่อาจจะทำให้เราเข้าใจผิด แล้วก็ช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้ดีขึ้น ในโลกดิจิทัลที่ข้อมูลมันท่วมท้นไปหมดแบบนี้ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคที่ AI กำลังจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ย ทักษะที่สำคัญที่สุดจริง ๆ ที่เราทุกคนต้องรีบสร้างเพื่ออนาคตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันจะเป็นแค่ทักษะทางเทคนิค หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่างการคิดเชิงวิพากษ์ก็น่าคิดนะครับ